สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสรพงษ์ ชาตรี พระเอกตลอดกาลบริจาคที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่สร้างวัด เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสรพงษ์ ชาตรี พระเอกตลอดกาลบริจาคที่ดินเพิ่มกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่สร้างวัด ช่วยแฟนๆอนุโมทนาบุญวัดโนนกุม อำเภอสีคิ้วหรือที่รู้จักกันดีในชื่อวัดหลวงพ่อโต ที่มีการสร้างรูปหล่อทองเหลืองรมดำของสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยโบสถ์มีการสร้างอย่างงดงามและใหญ่โต โดยมีคุณสรพงษ์ ชาตรี ดารานักแสดงได้เป็นผู้เริ่มดำเนินการสร้างสรพงษ์ ชาตรี เป็นพุทธมามกะ ผู้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ดำรงตนอยู่ในทานศีลภาวนา ซึ่งได้ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำคุณสรพงษ์ ชาตรี ให้ไปอธิษฐานจิตขอพรบารมีสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง แล้วการงานทุกอย่างที่กังวลอยู่จะสำเร็จดังประสงค์ทุกประการนอกจากนั้นที่นี่ยังมีโรงอาหารหรือโรงทานให้รับประทานโดยเฉพาะราดหน้า และจะบริจาคปัจจัยเพื่อส่งก็ได้ตามกำลังศรัทธา เรียกได้ว่าเป็นบุญใหญ่เลยทีเดียว ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ